ครับ อาจารย์ซ่อม ECU ให้เสร็จเรียบร้อยมาสตาร์ท ติด เรียบร้อยครับขอบคุณอาจารย์มากครับ เดินเงียบดีครับเครื่อง10 ปีรถไม่ได้วิ่งนะครับ ก็สตาร์ทก็ run ได้ปกติครับขอบคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับ